สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีของขวัญคริสต์มาสของขวัญปีใหม่มาให้กับ เอฟ ซี IZE USED CAR รถยนต์มือ สอง คัดพิเศษเกรด A หนึ่ง คันอยากนำเสนอนะครับผม ใครที่ยังไม่มีรถยนต์ใช้งาน โบนัสออกอยากซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเอง ผมแนะนำคันนี้นะครับ รถที่ขึ้นชื่อได้ว่าอึดถึกทน และเป็นรถที่ได้รับความนิยมติด หนึ่ง ใน สาม ของคนไทยแน่นอนนะครับ คันนี้คือ TOYOTA VIOS ปี สองพันเก้า หรือ TOYOTA VIOS เห็บหมานั่นเองนะครับผม VIOS Gen ที่ สอง คันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันเก้า สอง มือในเล่มย่านกันเท่านั้นนะครับ รถสวยงามนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผม หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ สีเทา อมอมฟ้าเดิมจากโรงงาน แต่สีทำให้ใหม่ทั้งคัน เนื่องจากรถมีริ้วรอยนะครับผม เราจัดการทำสีให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับ จะได้เอาไปสวยงาม จะได้เอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ เอากลับบ้านไป จะได้ไม่อายใครนะครับ เก็บช่วงล่างให้หมดแล้วนะครับผม คันนี้เก็บภายในให้หมดแล้วนะครับ พร้อมถอดซัก ถอดฟอก ถอดสปา ขัดเคลือบสีให้แล้วนะครับผม พี่เอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ มีหน้าที่ซื้อไปเติมน้ำมันขับกลับได้เลยนะครับ ดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลย ยางคันนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์ปี ยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้น ใช้งานได้เลยนะครับ สี่ถึงห้าหมื่นโล หรือ สี่ถึงห้า ปีสบาย โดยที่ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมนะฮะ รถสวยงามนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัว E นะครับ ประหยัดน้ำมันถึง สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร และที่สำคัญใครที่ชอบประหยัดน้ำมันไปมากกว่านั้นอีก เรามีพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี มาให้ด้วยนะครับ Toyota กับ แอล พี จี เพื่อนซีกันทนหายห่วงแน่นอนนะครับผม แอล พี จี ถังแคปซูล อ่า ถังโดนัทนะครับ เป็นถังโดนัทนะครับ แบบหัวฉีดนะฮะ ด้านในสวยงามนะครับผม เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงาน แต่เจ้าของเก่าเขาหุ้มหนังไว้นะครับผม และผมก็เลยจัดการเก็บแผงประตูให้เป็นหนัง ให้มันสอดคล้องกันนะครับ ตรงนี้ปกติมันจะเป็นผ้า แต่ผมทำให้มันเป็นหนังไปเลยนะฮะ เก็บงานให้แล้วนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเดิมจากโรงงาน วิทยุเจ้าของเก่าเปลี่ยนเป็นแบบสองดินของไพโอเนียมาให้นะครับผม รถไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม แอร์เย็นฉ่ำภายในสวย ผมถอดซักถอดฟอกให้หมดแล้ว หรือผมหรือเบาะออกมาซักฟอกให้หมดแล้วนะครับ ตามสไตล์ของร้าน IZE USED CAR แน่นอนนะครับ เอาไปพร้อมใช้งาน ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม นี่นะฮะ เบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ เราจัดการเก็บงานทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับ พี่เอาไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับ ดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับ เหมือนคันเมื่อวาน Honda City ที่ลูกค้าพาช่างมาช่วยตรวจสอบดีครับ ผมชอบนะครับที่พาช่างมาช่วยตรวจสอบนะครับ จะได้เป็นสะพานจะได้เป็นสื่อกลางระหว่างพี่กับผมนะครับ เราจะได้เราไม่เคยรู้จักกันแต่พี่ไว้ใจช่างคนไหนพี่จูงมือเขามานะครับเราลองพี่เชื่อเขานะครับ ถ้าเขาบอกดีพี่เอาไป ถ้าเขาบอกไม่ดีพี่ไม่ต้องเอาไปนะฮะ น้องก้าวแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม ดูผิวเผินอาจจะไม่เหมือนไม่มี แอล พี จี แต่จริงๆมันมี แอล พี จี ถังโดนัทอยู่ในหลุมอะไหล่นะครับ ฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะ ซอกซ้ายซอกขวารางน้ำฝนเดิมๆไม่มีชนไม่มีพ่นแต่อย่างใดนะครับหลุมอะไหล่ไม่มีพ่นแต่อย่างใดนะครับเดิมๆจากโรงงานนะฮะถังยังไม่หมดอายุนะครับเพิ่งติดมาปี สิบแปดนะฮะนี่นะฮะใครถามว่าถังมีอายุเท่าไหร่นะครับปี สิบแปดนะครับสามารถใช้งานได้อีกนานนะครับสำหรับถังไอตัวโดนัทนะฮะนี่นะฮะ หลุมอะไหล่สวยงามนะครับยาแนวเดิมทุกจุดนะครับผมทั้งสี่ ห้าสี่ ห้า สี่ ห้าฝั่งนี้นะฮะทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะฮะ กุญแจมีเป็นรีโมทเดิมมาจากโรงงานนะครับนี่นะฮะบางคนกลัวนะครับว่า Vios จะมีแท็กซี่หรือเปล่า Vios ไม่มีแท็กซี่นะครับพี่เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับต้องบอกก่อนนะครับไม่ใช่แท็กซี่นะครับรถ Vios ไม่มีแท็กซี่นะครับเอาไปทำแท็กซี่ก็ไม่ได้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับสตาร์ทที่เดียวติดนะครับผม สตาร์ทที่เดียวติดนะครับผมไอ้สองทางเลือกสองระบบแบบนี้นะครับเวลาสตาร์ทจะเป็นน้ำมันแล้วจะตัดเป็น แอล พี จี เองนะครับใครที่ไม่ชอบ แอล พี จี ก็ปิดสวิตช์ได้เลยนะครับหรือใครไม่ชอบถอดทิ้งไปก็ได้นะครับผมนี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับแม้จะมี แอล พี จี นะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะฮะ นะฮะนี่นะฮะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่มีไอแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะให้ดูเลยนะครับผม ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มตามวิดีโอที่พี่ได้เห็นเลยนะครับ คอท่อปกติจะเป็นไฟเบอร์เราจัดการเปลี่ยนเป็นสแตนเลสให้แล้วนะครับทนแน่นอนนะครับทนแน่นอนนะครับปกติมันจะชอบร้าวชอบแตกใช่ไหมครับของ Vios เป็นจุดด้อยของเขาแต่คันนี้เราทำให้แล้วนะฮะสวยงามแน่นอนเดี๋ยวเพิ่มเติมให้กับลูกค้านิดนึงนะครับก่อนจะไปทดลองขับบางท่านบอกว่าอยากดูเม็ดอาร์คครับผม ยินดีฮะ เปิดเม็ดอาร์คให้ดูนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะครับดูรถไม่เป็นพี่พาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยผมกล้าการันตีนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับดูรถอยู่ต่างจังหวัดดูรถไม่ได้นะครับมัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออนยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงบ้านท่านเมื่อรถไปถึงบ้านท่านท่านเตรียมช่างรอเลยรถไปถึงสไลด์ลง ก่อนจะจ่ายตังค์ส่วนที่เหลือพี่เอาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยครับผมว่ารถผ่านหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านพี่ก็ไม่ต้องรับรถแค่นั้นเองนะครับผมนี่นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเราตรงไปตรงมานะครับซื้อขายแบบจริงใจอยากได้ของขวัญดีๆให้กับ เอฟ ซี ไอ ยุทธค่ะได้เอาไปใช้งานนะครับยังไงใครชอบรีบจับรีบจองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับตัวรถเราอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองขายเพียงแต่เงินสดไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์แต่อย่างใดสำหรับรถปีต่ำนะครับผมนี่นะฮะ ใครอยากได้รีบจับรีบจองนะครับ Vios อึดถึกและทนจริงๆนะครับอยากให้เอาไปใช้งานนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าสักแต่ขายนะครับเราทำด้วยใจเราเก็บงานด้วยใจนะครับกำไรแทบไม่เหลือวันนี้มาจัดโปรโมชั่นดีๆให้กับพี่ๆ เอฟ ซี อายุค่ะในราคาแค่แสนต้นๆพี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ บางคนบอกว่า เก้าหมื่น แสนกว่าบาทก็มีใช่มีครับ แต่พี่ก็ต้องลองไปดูสภาพดูก่อนนะครับซื้อไปซ่อมเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับร้านเราไม่ได้ขายแพงที่สุดและก็ไม่ได้ขายถูกที่สุดแต่ร้านเราขายคุณภาพที่สุดนะครับบอกเลยคุณภาพเป็น เรื่องสำคัญกว่าราคาที่เราขายนะครับ ใครไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะครับ ใครพร้อมอยากได้รถดีๆไปใช้งาน ผมแนะนำคันนี้ครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริง ๆ นะครับ ยางไม่ต้องเปลี่ยนช่วงล่างไม่ต้องทำภายในไม่ต้องทำสีไม่ต้องทำนะครับ แล้วพี่จะกลัวอะไรอีกนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับ เต็มที่ก็แค่ทำประกันแค่นั้นเองนะครับคันนี้ลูกค้าไม่ได้มีประกันให้เท่านั้นเองนะครับ ชั้น สามพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนได้รถดีๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับ หากขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมร้านเราไม่มีปิดปีใหม่นะครับ มาเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ขับขี่ดีจริง ๆ นะครับ ผมนี่นะฮะ ผมเร่งให้ดูเลยนะครับ ขับขี่ดีนะฮะ ปล่อยมือขับให้ดูก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ขับขี่ดีครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ